กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 389 ค่ะ ประจำเย็นวันเสาร์ที่ 5 เดือนกรกฎาคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี 20 รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทจ้ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะวันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันเสาร์เป็นสมเด็จเกศชัยโยจ้ะ สมเด็จวัดเกศชัยโยนะคะพี่ๆขารายการที่ 1 จ้ะ รายการต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เหรียญรูปไข่หลวงปู่โต๊ะค่ะ เหรียญรูปไข่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะพี่ขาด้านหลังจ้ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะ รายการที่ 2 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะชลบุรีจ้ะ หลวงพ่ออีรายการที่ 3 ปี 2504 ค่ะพี่ๆขา หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ รายการที่ 3 จ้ะ ต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 เป็นเหรียญรูปไข่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จ้ะ ด้านหลังเป็นพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ หลวงปู่ทวดจ้ะ รายการต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นสมเด็จวัดปากน้ำจ้ะ รายการต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดจ้ะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะพี่ขารายการที่ 6 จ้ะ รายการต่อไปรายการที่7ค่ะรายการที่7หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ ปี2482นะคะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ รายการต่อไปรายการที่3โอ้ยโทษทีค่ะพี่ๆค่ะรายการที่8จ้ะ รายการที่8พระผงสุพรรณค่ะ พระผงสุพรรณรายการที่8นะคะพี่ขา200 บาทจ้ะ1องค์200 บาท2องค์300 บาทนะคะ รายการต่อไปรายการที่9จ้ะรายการที่9หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันค่ะ สิงห์บุรีจ้ะ หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะคะพี่ขา สิงห์บุรีรายการที่9จ้ะ รายการต่อไปรายการที่10ค่ะรายการที่10เป็นหลวงพ่อโตกรุวัดบางกระทิงจ้ะ เป็นเนื้อดินนะคะพี่ขา หลวงพ่อโตกรุวัดบางกระทิงจ้ะ รายการที่10นะคะ ต่อไปรายการที่11ค่ะ11เป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะมาในเลี่ยมสแตนเลสแบบนี้เลยนะคะพี่ขา ปี2516จ้ะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ รายการที่11 200 บาทค่ะพี่ขาต่อไปเป็นรายการที่12ค่ะ12เป็นหลวงปู่นาคค่ะ หลวงปู่นาครายการที่12นะคะพี่ขา ปี07ค่ะปี2507นะคะ หลวงปู่นาคจ้ะรายการที่12นะคะพี่ขา ต่อไปเป็นรายการที่13ค่ะ13เป็นพระกุเนื้อชินนะคะพี่ขา พระกุเวนสมัยลพบุรีจ้ะ เป็นพระกุเก่านะคะพี่ขา พระกุเวนจ้ะรายการที่13ค่ะ ท้าวกุเวรนะคะ เป็นพระกุเก่าจ้ะพี่ๆขารายการที่ 13 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 14 ค่ะ 14 เป็นพระซุ้มกอจ้ะ พระซุ้มกอรายการที่ 14 นะคะพี่ๆขา200 บาทจ้ะ1องค์200 บาท2องค์300 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปรายการที่ 15 ค่ะ 15 เป็นพระสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขจ้ะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ 16 เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินจ้ะ ต่อไปรายการที่ 17 ค่ะ 17 เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ สมเด็จเก่ารายการที่ 17 นะคะพี่ขา 17 สมเด็จเก่าจ้ะ ต่อไปรายการที่ 18 ค่ะ 18 เป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีจ้ะ มาในเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลยนะคะพี่ขาเลี่ยมพลาสติกกันน้ำจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่ขา รายการที่ 18 จ้ะ ต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ 19 เป็นพระมเหสวนค่ะ พระมเหสวนรายการที่ 19 นะคะพี่ขา จ้ะ ต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ เป็นเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจ้ะ มาในเลี่ยมสแตนเลสนะคะพี่ๆขา เสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจ้ะ รุ่นหนึ่งค่ะพี่ๆขา เป็นเสือหลวงพ่อเปิ่นรุ่นหนึ่งนะคะ รายการที่ 20 จ้ะ รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะพี่ๆขา200 บาทจ้ะ1องค์200 บาท2องค์300 บาทนะคะ จ้ะครบแล้วทั้ง 20 รายการนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรค่ะ โทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ